นี่มาพบกับช่างปลื้มนะครับ เทอร์โบ TF08-2 นะครับ
ขวดการพลาด
อยากรู้ราคา คอมเมนต์มานะครับ
คอมมาคอมพอ โอ้วันนั้นด้วยบัตรไอ้ยะเบอร์12ให้ผมเนี่ย ดินเจ้าน่ะ ใส่ฮอดมือกล้องดิ ครับกำลังใส่ ห้องอากอากบ่ มาเบิ่งว่าวันนี้มันจะห้องอากอากไหม มันจะส่งมาทางหลังหลายตอนนี้มีใส่ได้บ่ โอ้ยของมัน <laughs> หน่อยอยู่ของมัน
สวัสดีคนดูด้วยนะครับ
จะค้นแล้วเนี่ย
กำลังติดตั้งครับ
จะค้นแล้ว
หนึ่งคนครับ
มาเรื่อยๆชวนกันเข้ามาเบิ่งครับ รับติดตั้งเทอร์โบนอกสถานที่
เฮ้ย
บอกกัน
สร้างกับบังแต่เทอร์โบเว้ย
อียาอียา การช่าง
อีห้าอีเฮีย
นี่ครับ ใบพัดนะครับ
ใบกิบกิบครับ
จะเสร็จไหมครับวันนี้ครับ นี่ครับ
ตะเวน
ป๋าโยครับ
ตะเวนใกล้ตกดินแล้วพี่น้องกำลังพากันเล็ง เฮ็ดฮอดย้อนอยากฟังเสียงมือเนี่ย
เลี้ยงสร้างอ่ะ
มัน เล็งสร้างปื้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันตีนวะดิ เอาอีกแล้วครับเสียงรถจีดพอยี่บึ้ม
โฆษณาเสียบ่เห็นแต่เสียเนาะ
ไอ้ยะเสียเลยเรื่องผม ออกซื้อยาก เอ้ย
คันไหม
ดังดัง
เอกเอกเอกไหม
ดังดังน้ำก่อนได้เด้อ อยากดังใน YouTube ไรพี่น้องเฮ้ย ว่าซาน
วันนี้เราจะมาฟังเสียงกันนะครับ
ฟังเสียงได้ไหม โอ้ยมีเงินมาขันเนี่ยของทราบ โบแง่บ่มีอินเตอร์ด้วยพี่น้องเนี่ย
บ่มีคนเฮ็ดไก่ ลาบไก่กินงวงแบบ
อยู่แสบ
นั่นนะตอนนั้น ล้นไปเบิดแล้ว
โอ้
นี่ได้ยินเละแล้วบัดนี้ ไปโอ้รถเจ้าจอดแล้วติน่ะ
เนี่ย ผมจอดแล้วเนี่ย
เออแม่นจอดอยู่
ผมต้องจอดท่านี่นะเกิดห้าเพิ่นเฮ็ดโถ บ่มไปเลย
บ่มีหยัง
สตาร์ทบ่มไปเลย เบิ่งพ่อแม่พี่น้องครับ สิได้ฟังเสียงบ่ครับมื้อนี้
โอ้
อยากรู้ว่ามันหอนยาวหรือหอนสั้นครับ
หอนยาวออกมามาใส่ครับ โอ้มันของมันก็เนี่ย นะ เสียงรถพยายามมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ ไปเบิ่งรถเสียโยการช่างนะ
เฮ้ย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  ดี
เอ๊ะ
แล้วท่อตัวนี้เดินยังไงปะเนี่ย
ท่อ
ท่อตัวนี้
เดินยังหยัง
ปิดดิปิดตายดิ
บ่ต้องใส่อย่าฟ้าใส่ มันบ่มีเชื่อมสแตนเลสอยู่
โอ้ ปิดไปก่อนเดี๋ยวดูดสดเลย
ปิดให้หยังมันบ่ได้ดูดเด้น่ะ ตัวนี้มันเป่าด้วย
เป่าลงอ่ะ
มันเป่าออกมันตัดกำลังเทอร์โบ
นี่คนมองไงเข้าไปเลย
เอาไงเขามันเป่าออกที่เขา โอ้ยอะของมันเลย
โอ้ย
ถ่ายน้อง ยืนถ่ายไปก่อน ทำให้มันเห็นอยู่เออ ภาคน้ำเนาะ ช่างปลื้ม
นี่ของแท้ของแท้ สูตรใหม่ครับบ่มีอินเตอร์ บ่มีอินเตอร์คูลเลอร์
ดูดสดเลยครับ
อ๋อนี่มันเบอร์เด็กเดี๋ยวไปตะไป
เบอร์7ครับลูกพี่
ยืนห่างๆอยู่ห่างๆอย่าห่วงห่วง ปวดแมวเว้ยเบิ่ง
ยังโอ้อันนี้คือปะให้ทีนะลูกพี่
ไปเบิ่งครับบัดนี้
จากเขาเนี่ย ดูครับ
ไม่ต้องดูดอกเบิ่งเบิ่ง
TF08 ดีนะ
TF08-2
จัดไป
จัด
พรุ่งนี้ได้ฟังเสียงแน่นอน
บอกลั่นใช่ปะ บอก
บอกจัดเลย
เฮ็ดเอง ซื้อมาติดตั้งเองอะ
ครับ
ซื้อมาจากสั่งมาจากร้านมานุเทอร์โบครับ
โอ้
มานุเทอร์โบ ฟังไหนลูกพี่ ฮะ จัดมาจัดมา
เสียงผู้ใด
มาเอา
เสียงผู้ใดสนอ
ไอ้ปอบ
ไอ้ป้อมนี่ แล้วมันจะเพิ่มความแรงขึ้นกว่าเก่าติหรือจังใดเนี่ย
จวดนี่แหละ
มันสิแรงกว่าเก่าแม่นบ่เนี่ย
วาย ยินนี่แหละ
ช่างปลื้มโมดิฟาย จัดเองทำเอง
โหแต่งต่ำเลยครับโอ้ ผีมาแล้วปะเนี่ย
ถอดเสียดูน้อง
บ่ได้ยินตุ้ม
เฮาอายมึงนี่เขาได้มั้ย
เออหัดไว้อะ
นี่ล่ะเกียงรุ่นใหม่อะ
อืมถึกใจ
เอาดากแล้วเนี่ยโอ้ยยายเรียบยีไร เอาไอเอาอีหลี
โอ้มันบ่เห็นหน้าคนท่วมโว้ย
ขึ้น ฟังน้ำ
เจ้าก็ไปอยู่ฝั่งพุ่นน
เบิ่งดู
มันบัง
ะ โอ้ย
ขึ้นไปเฮ็ด
ลูกพี่ลูกพี่ มึงทีมงานด้วยน่ะ ทีมงานน่ะ
ใส่เขาแล้วลุกให้มัน
หมูเองดิ
โอ้ครับดูครับ จัดไปเลยครับ
จัดไปย้ายเสือเสีย
เสีย
มีคนเบิ่งบ่ตาสวัสดีคนดูแน่ จะคนแล้วมีคนเบิ่งกับคนแล้ว
เขาเบิ่งมึงได้วะ
เด้ วันนี้ถึงสร้างไทยถึงผู้ใดไทย
โอ้ยลูกพี่เลย
คนหนึ่ง
คนหนึ่งนี่ โอ้
จังจังจังเคยดูติดตามมันดี YouTube แบบว่ามีคนเบิ่งก็แม่ผมเข้าไป ผมไปเบิ่งมันก็บ่ขึ้น
โอ้ ดูอาจารย์ใหญ่มาแล้วครับ
ป๋าของเรา
ป๋าป๋าของเราครับ
กระเป๋าตังค์ไง
ข้างล่างนี่ฮัดเลย
ข้างล่างอีกตัวหนึง
ใส่อยู่ในบ่ออกอะเนาะ
ผมมีเงินใส่ในผมก็ให้ไปแล้ว
โอ้คนที่ยืมนี่ว่ามีอีกนะ
ดูไปพัดครับ
ใส่ดีๆตะ
ยืมมาเจ๊
ดีๆ
เอานี่ทอดทิมเจ้ะนะ
เดี๋ยวโอ้
เอาใหม่ครับโอ้ย
ทิม
ให้รถเกียดเด้อดู
เบย
ให้มันหอนวู้
นี่นะ
เข้าไปสิ
ดูครับ
ฮัลโหลครับมันจะหล่นดิ เอาดีๆ
ไปพัดสองสั้นดีนะ
ใบพัด ใบสองสั้น อยู่บ่ยะอยู่ดอกเนาะ เอาผมคือโง่จ้ะวะแทนที่เอาตัวนี้มาฮัดพี่เนาะโอ้ตายกู
โอ้
ก็บอกว่าอยู่
แทนที่เอาตัวไม้มาฮัดหมองใหญ่ๆพี่เด้ ตายแล้ว
โอ้
สร้างเกิดอาการร้อนนิดนึงครับ เครื่อง error
ต้อง remap ไหมนี่
ต้องไป remap ใส่คอมพิวเตอร์ไหม
เอาช่วงนี้เขากำลัง คิดไปเพื่อนๆดิ
การเป็นสร้างใจเย็นครับใจเย็นขึ้นน้ำต้มไก่นะ อันไหนเฮ็ดบ่ได้ฟาดทิ่มเลยครับ
บึ้ยบุย
โหดโพดเนาะ
ของแท้ ของผมตีบ้างเลยเนี่ยไอ้ยะ
เออ
บักอึกฉลามมันไปหากับใบพัดแกมันแตกว่าใบพัดอ่ะ
ตึกสลามมื้ออื่นคือ
อึกฉลามเนาะของแท้นะ
เนี่ยไอ้หายว่าสองท่อน
เนี่ยรังอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เขาเก็บได้อยู่เมื่อวานเนี่ย ถึงว่าได้ดึงรถเอ็น
ไอ้เอามาแล้ว
เนี่ยรังอ่ะน้ำหายได้ของผู้ใดของผู้ใดน่ะ
ของไอ้เลย
พนักงานยังเรียนได้
เรียนขาหนอ
อันเอา
กันว่าผมซิ่งโมเมนต์วันหมูขึ้นเรียน3 โลนึง
3 โล
เขาก็ยังจอด
เอาอีหลี
ก็ยินในบ่อน่ะวางคนรู้ในบ่อน่ะ
แล้วมาเห็นท่อนนึงอยู่เนี่ยปากบอนเนี่ย
เราก็ไม่ได้ซิ่งนี่เจ้าถามมันไม่
ท่อนยาวอ่ะ
ตอนยาวของไอ้
เรียนมึง
เห็นหรอท่อนสั้นดิ
ตอนสั่น
มันหักอีกดิหัก
ตอนสั่นบ่รู้
มัน นี่แหละ
ผมผู้ใดผู้ตอนสั่น
น่าจะเป็นของผมโอ้ของผมข้างหน้าผมมันคือ
แผ่นห้องของผู้ใดบ่
มันบ่แม่นแผ่นรองดอกอ้าย
อายะอีกตัวหนึงได้ปะ ไอ้
ไอ้บ่รู้อะ
เนี่ยมีกิ้ว
บ่อยซื้อมาซื้อมา
ตัวนั้น
สวัสดีสองคนบุญนะ
สวัสดีสวัสดี เอามันก็เป็นจังซี่ว่ามัน
อ๋อเสียงอันนั้นก็ดังตุ๊บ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 กัน
นั่นละเครื่องมันหลวมละ
ตุ๊บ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 มัน
เดินหอบเด้
เดินหอบ
เป็นรีแมปมาใหม่อยู่ดี
ปันลวงกันของไอ้หยังก็ไอ้เกียงไอ้เกียไก่ไอ้ไก่ดิ
บ่ฮอดเลย
มันพยายามมาสองพัน เอ๊ะได้อยู่
ห้ามหันแฮงค่อยๆ
เพิ่งไปเอามาดิเนี่ย
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมาประมาณบ่ายสาม
โอ้ เอา
เอามาปั๊บดับปุ๊บเลยติ
ดับเลยพะนะ แบบใดครับอยู่ดีนะครับแบบใดนะเบื้องหน้าดู มันน่ะ มันน่ะ <laughs> ก็ปัด
ว่าปันมาทำไมวะดิ
แค่ของเฮ็ดดับอะ
อืม
ช่าง
เทิบเทิบเทิบ เจ้าไปอาจารย์ลงแล้วตั้งให้ เออฉลาด รักแหลม
เดี๋ยวจะมีเกิดความเสียไว้ ปิ้ว
น่ะไปเอาน้ำมันไอ้น่ะของไอ้น่ะ
เดี๋ยวมา
หน้ารถน่ะ
เอามาเนี่ย
เงี้ยสิวะ
มันมีเกิดความเสียมันขันยากมั้ง
ไอ้สัน
หันตัวอื่นก่อนเฮ็ดตัวอื่นก่อนบัดนี้ หันตัวนี้
ไอ้สัน
ตอนมัน
ไอ้สัน
ฟังเสียงมัน
สันเอ้ย
เอ้ยอันนี้มันเขียนนั่นเนี่ย
อย่ามาเตียอะไรมือดำปิดปี
นั่นน่ะ
นี่ท่อเก่ามันน่ะท่อเก่ามันสุกนี้เนี่ย
เนี่ยมาเขาเชื่อมข้างล่างพร้อมเลยนะ
ซื้อหมดตัวไหนนะลูกพี่
ท่อเชื่อมไหม
ท่อยางเนี่ย
ฮะ
เออ
ท่ออ่อนนั่น
มันก็วางถือ
ท่ออันเนี่ย
เจ๋งก็ดื้อ ซื้อมา140 บาท
ร้อยสาร้อยร้อย
เต้าเว้าซะเนาะ
บ่บอกดอก
ไอ้สัน
ครับ
อันไปเอาอันไข่ควงแฉกอยู่หน้าประตูรถให้ผมหน่อยไป
อยู่ไหวอ่ะ
โอ้นี่ตัวทั่วหอนน่ะ
อย่าเด้ออยู่ดีอ่ะ อย่าลักเด้อ
เอามือสิได้ฟังเสียงมาหน่อยครับ
ได้แท้ครับได้ฟังแท้
เพิ่มอันนี้ไหมอีกไหมวะ
แม่นเพิ่มเกียรติแยกที่ผมบอก
ที่ว่า
เอาปองกาแฟนั่น
อืม
สร้างนี่เอิ้นว่าเจดีย์น่ะ
เจดีย์เกียรติแยกอ่ะ
เอามันคือได้ล่ะ
ว่ามันเจดีย์วัดปู่เฮาซั่น
เพิ่มอันนี้ได้ใช่ป่ะน้อง
ใส่เบิดทุกอย่าง
ใส่หมดทุกอย่าง
ใส่ ใส่
ไอ้อยากได้อันนี้อะไรมั้ง
ใส่
ไปบานกล้วยไม่ใช่รถกระบะคืออีหวนดีด้วยวะ
บ้าหรือมันหูน้อย
มันหูน้อยโพด
ท่อนี่แหละเขาใส่อ่ะ
มันใหญ่กว่านี้ของต้น
โอ้
ท่อนี่
เอ๊ะ
เออท่อนี่แหละ
ไผ่พาวา
อีหลี
มันยี่เรียนออกด้วยสินะ
แต่ว่ามันบ่แม่นเหรียญมันเป็นแป๊บ
มันเรียนออกด้วยสินะ
ออกเนี่ยอันก็ใส่อยู่นี่แหละเนี่ย
มีสั่นแน่น้องแม่นบ่
โอ
แม่นน็อตมัน้เนี่ย
ไปเอาอันนั้นให้ผมหน่อยไป
เอาอย่าง
เปิดประตูมามีอยู่ข้างบอลละไ
บ่ฮอดดอก มันต้องยาวกว่านี้
ฟังเลย
ขควงแฉก
โอเค
ครับผม
น็อตบ่ได้แล้วบัดนี้
ข้างขวา ใส่ให้เสียปื้มเนี่ยเสียปื้มยี่
น็อตเบอร์ 14หรือน่ะปื้ม
มวยไฟเนี่ย
14หรือ12พุ่น
14
ติ
แล้วตัวนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
น็อตมันเบอร์ 14
วัดบูธนี่นะ ฮะ
เอามันเบอร์ 14เสีย้อ้ายเนี่ย
โอ ของไม้เบอร์14ป่ะ14เก็บเบิด
นี่อันนี้วัดบุตรเนี่ยลูกพี่
อืม
เนี่ย
อืม
ตัวเนี่ย
อืม
ตัวสั่นบ่มีดอกบัดนี้
มีอยู่อันนี้ นี่เดี๋ยวเอาเกียร์กันหนาวไปตอดได้ใส่
เอาเป็นน้ำหาเสียกันหนาวอยู่โอ้ย
เจ้าตั้งคันเร่งให้ผมได้แบบ
เอาอ้ายบ่รู้ดอกเด้อเขาเฮ็ดจั่งใดน่ะ
นั่นละนั่นละ
สร้างมา
จานลงยังไง จานลงแล้วไปที่ไหน
จันลงเลยจันลงจัดหนัว
จานลงคือมาอยู่
เอาออกเลย
งั้นบอก
ไม่ไปซื้อน็อตเลย
เพียเสียงหนาวอยู่เพียอยู่ทางน้ำมันเพีย
เนี่ย
เสียงหนาวเจ้า
มันมีสองตัวสามตัวบ่ได้
ตัวใดตัวสีม่วงอ่ะ
อืม
เนี่ยอยู่ทางน้ำมันนี่เมีย
บอลบ่แม่น ตัวสีส้ม
ทางน้ำมันนี่เมีย มึงดู
ไฟมันเสียไปใส่บุเนี่ยปึ๊บ อันบอกไฟเหลี่ยมๆ
ไป
เนี่ย
อันบอกไฟที่มันสุกกับอันนี้นะ
ยาเนี่ยยะผมว่าซ้ำนี่เนาะแม่นบ่
มันยาวโพด
ปาดเลย
ใส่ตัวแม่ไปอีก
อยากได้ไรอีหลีอันเนี้ยเนี่ยอยากได้ไร
โอ้ยพี่ปาดทำไมโอ้
ไม่เป็นเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวละเอียดแท้น่ะ
ฮะ
ไม่เกี่ยวหยาบ
ไปหามาให้ดูสัน
เกี่ยวยาว
มันใส่ซ้ำใดอ่ะ
ไปใส่สูตรเขาเอาไปเอาสูตรเขานะเขาที่เขาว่าเจ้าตีกล้วยดีๆนะ
กระท่อมันรีด
ลองมึงดู
ท่อเขามันรีดมาแล้วมันบ่แม่นท่อเดิมเนี่ยน่ะ
ดี
เออบ่ซั่นเขาสิได้ใส่ท่อนี้หรือเนี่ยกล้วยอ่ะ
เกี่ยว หยาบ หยาบ หยาบปานนังมาเลย
เกี่ยวแบบนี้
เอ้ย
แต่เบอร์14
เอา
หาอาจารย์ลงน่ะมีหลาย
ไม่
แม่น
อาจารย์ปื้มเฮ็ดให้นี่ฮอนจนสุดเสียง
เสีย เชือกดูเอ๊ะ
น้ำรถอาจารย์ลง
โบวะ
น้ำรถอาจารย์ลง
ว้าย
มื้อนั้นเอาไปฮอนดีบ่
น่ะมีหลาย
กินไปก่อน
เนาะ
ฮอนดีแล้วเรา
ดับไปก่อนจะพอใช้ตัด
หยุดไปเป็นลูกพี่ สดมันยังหยุดได้หรือ
หยุดบ่ได้แล้ว
เออ
บ่ต้องตัดทาก่อน
จานลุงใส่ไปเพิ่ม จานลุง
ผู้เดียว น้ำรถไถพุ่นน่ะ มันสิได้ฟังเสียงฮอนบ่ล่ะมื้อ
ว้ายจัดเลยมื้ออื่นเช้า
บ่น็อต ที่บ้านน็อตตัวนี้ดิ
ไอ้ยามมื้ออื่นจะเฮ็ดโอไว้
คือเป็น
มันออกได้อยู่ดอก
พิเศษของมันต่างหากว่าผมว่าแม่นบ่ไอ้ยะ
เนี่ย
ลงมาได้อยู่
ไอ้ยะ
เดินลงไปเลย
ลง
ผมย้านมันเป็นน็อตพิเศษของมันต่างหากวะ
เออจอดทั้งพี่ด้วยจอดหันหน้าไปทางคุณน่ะเด้หนุ่มทางสีฟ้าน่ะ
เออ เดี๋ยวผมก็ถอยลงมาซั่น
แม่นบ่
ไอ้เกียจอดที่
ฮะ
ย้านเป็นน็อตพิเศษของมันเองวะ
น็อตเป็น
น็อตพิเศษด้วยมันหัน
โอ้มันมีอยู่นำสร้างลง
อันนี้เฮ็ดหยังเนี่ย เจดีย์น้อยเนี่ย
จักว่า มันสิเอาอันนี้ไหนกันแท้
โอ้ยบ่แม่นเอาใส่วัดบูดบ่
นี่ย่านวัดบุตรเนี่ย
โอ้ยอย่าเฮ็ดของก่อเฮียงหลายมันสิขัด
อุ้ยอีแม่นอีหลี
มันเอากาวประเกียนทาไว้ซื่อ
เอ้ยยังเนี่ย
เจดีน้อยวะ
หัว17เกียว14ได้บ่เอาดับก่อนฮะดับก่อน
ได้ ได้เออแบบนี้แหละ
ดับบ่ได้มันภาพไล่สดเนาะ
บ่ได้ไล่สดจังวะ
แบบนี้แหละของมันน่ะ
อู้เนี่ยคืออีหลี
แล้วตัวนี้ใส่อันใดเนี่ยมันเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่มถามเดี๋ยวสร้างให้เพิ่ง
โอ้ยอยากสอเนาะ
ช่างปลื้ม
เอ้ยะอู้พอดี นี่
เออ
ผมอยากสอเนาะ
ตัวนี้ได้บ่เนี่ยตัวนี้
ได้แต่มันยาว
หาตัวแม่ห้อง
จัดเลยครับ
แจก็มีอยู่ของสร้าง
บ่กล้าตัด
เป็นหยังเขา นี่น้องไปตัดให้เขาแม่น้องสัน
จัดได้แล้ว ใส่ตัวไหน
มันบ่ได้มันคนละเกี่ยว
อันนี้ได้อยู่เนี่ย
อ๋อนี่เขาตัวไหนก่อน เนี่ย
ซ่อม เบิ่งดูว่ามันจะได้ตัดยาวปานใด
นิ้วหนึ่ง
นี่ก็สูง
สองนิ้วด้วยนะ
เนี่ยตัดซ้ำเนี่ย
เติบแต่
สวัสดีคนดู
พอดี
สองนิ้วด้วยนะเอาลองเอาน้ำไอ้ยาใส่เบิ่งก่อน
สี่คน
เนี่ยเอาตัวนี้ยัดเข้าไปแล้วก็ใส่เบิ่ง ต้องย่านมันดอกปะกาวปะเกียนบ่อึด
เบิ่งดู
เออยัดเข้าไปเลยแล้วใส่เบิ่งมันสิยาวปานใดสิได้ตัดออกซำใด มันสิได้วัดถือ
TF08 นะครับ
TF08-2
-2
-3 สร้างเพิ่มมาเอง
สร้างเบิ่งมาเองดิ บวกกับคนอีกดิฮะ
พะนะ
นี่แหละครับรถแหงกับคนน่ะ
เขาลงรถกระบะ
คนแหงก็รถแล้ว
รถ คนแหงก็รถโอ้
เออ
ขอโทษขออภัย
ไอ้แมงเหี่ยวบ่เห็น
เห็นรถคุณไกลแล้วเขาลงรถกระบะกันวะ ลงรถทั้งนี้กับรถคุณไกลน่ะ
โอ้รถไอ้ไก่แล้วอันนั้นไรเบา ทั้งหน้าเห็นบ่ เพลงออยยังงามหมดเลยไล่เพลงออยไหมมันเลย รถไอ้ไก่อะ
โอ้ยมาเรียนกับเขารถนะ
มา
รถเขาไหลไปได้สิบอกให้
ต้นบ่ได้ติ
ต้นบ่ได้
ต้นยกให้เขา
เมียน แต่ว่าปลายนี่มันขึ้น180กว่าพุ่นแล้วแหละ
ขึ้นในเบิ้งขึ้นในไอ้เบิ้งดูไปนะ
ไปสัก
งานน่ะ
โอ้ผมย่านความสูงไป
เอาเดี๋ยวว่าร้อย
ไปหำเลย
<laughs> ไปมันคนละไปดอกกันนะ
ไปอันยังไปกระเดาบ่ดิ
คือบ่พอดีบ่ ที่ได้เอาออกมาเทียบตัดเลย
ตัวนี้พอดีอยู่
เอาไปตัด
วายใส่แล้วบ่มีเทียบเลย
บอกว่าที่ได้เอามาเทียบกับตัวเนี้ย ตัวฟังเดียวกันเนี่ย
มีก็ตัดเนี่ยมันนี่ ที่วัดให้ เดี๋ยวขึ้น
พูดแล้ววัดป่าพูดแล้วครับ
นี่ตัดออกม้วนน่ะ เนี่ย
เกียร์รถอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวเอา
ให้มันเหลือเกลียวไหนไปติ
ทำนั่นนะเด้อ
ตัดให้แน่เด้อผู้ใดกล้าตัด
ใส่เขียวกัดออกก็ได้
ผมบ่กล้าตัดเด้
เอาชีพบ่
เอาตัดมา
ไปตัดกี่ได้ฟังเสียง
ดูดสด
ยังเจ๋คันบ่ได้อ่ะ ต้องบอกอีก ไม่มีว่ะจานลุงอีก
แล้วท่อไปต้องไปเดินไหมดิ ท่อต้องไปเชื่อมไหมดิหรือยังไง เราท่อเก่าสูบเลย ไงอะ
อันไหนก็
มันอย่าแบบใดมันอย่าแบบใดท่อเนี่ยมันนะ มัน
จับสุดแซ่นี่ก็คอนี่ก่อน
ขอใดขอเก่ามันน่ะ
คอไอ้เดี๋ยววะ
ขอมันแต่งมาน่ะ ดูเอามาดูดิ เบิ่งเอามาเบิ่ง หอนแท้ครับ สูตรเขาเรียนมา <laughs>
มีหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอีกใส่นี่
แก้มหน้าแบนใช่นี่
เขาเทียมหน้าเปลี่ยนมาให้
มันคือบ่เฮ็ดเป็นแบบเป็นพักแล้วก็นั่นเอาวะ
เราก็เรียนเอาเดี๋ยว
เออน่ะแบบว่าแบบนั้นดีกว่าแม่นบ่ เฮ็ดเป็น อันนั้นมาหน้าเปลี่ยนแล้วก็เราก็ขันบีบเลยแม่นบ่ โอ้
นี่มันก็ต่อมาอีกเนี่ย
เปรียบ เฮ็ดบ่ถูกสูตรผมว่า แม่นบ่เฮ็ดหน้าแปลนสูบเลย คิดว่าน่ะ เพิ่น เอาสมองมาถึงอีกแล้ว เอออาจารย์อีกละ ไหนก็ยากได้อาจารย์น่ะติ
อาถ้วย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีก็ใช้ก็เลยให้เพิ่นซะเอา
เนี่ย
โอเคนี่ลูก
นั่นคือ
แต่ลุงเพราะว่าเบอร์17เราบ่มีก็เลย อาจารย์หาย บ่มีเลยเนาะ ก็เลยเอาไปปล่อยซะนั่นเนาะน่าจะ ตามเถอะเขาบ่ได้ซ่อมหรอก ให้เด้
หน้าเปลี่ยนเด้มีหน้าเปลี่ยนได้
ฉันว่าสั่นด้วยล่ะ
นะ
ว่าสั่น
เขาต่อ
นั่นแหละ นั่นมันช่วงท่อเนี่ยมันกับไม้แปลงกับ เห็นมาช่วงบ่เก็บบ่แม่นเลย
นี่เขาก็เตรียมเป็ดเป็ดเป็ด
โอ้เต็มเลยเนี่ย จัดรถเนี่ย
บอกว่ามันต้องเบิ่งองศา
เบิ่งองศาก่อนแม่ได้บ่ได้
บ่เนี่ยเขาก็พอเทียบองศาเขาก็ขีดนี้ขีดนะสองกันนะแม่นบ่ล่ะ
เตรียมอะไรอยู่เพิ่นเสาสีเขาแล้ว
นั่นล่ะ แม่นบ่
แม่น
เอาพอเทียบหน้าแปลนนั้นเขามาขีดเอาแม่นบ่ แม่นบ่ขีดเส้นเดียวรู้เรื่องเลย
อิหยัง
แยะชิมาสันดาน เยี่ยมเนาะไอ้ยะ
พอบ่เปื้ม
เอ้าตัวนี้ถอดออกติ
ได้ปะได้เด้อเนาะ
นี่ตัวเก่ามันติเนี่ย
เออวิธีกระปองตัวเก่านั่นน่ะได้ปะ
ปึ้งบุญปึ้ง
ได้
เอาอย่าเฝ้าจับเด้อมันฮ้อน
ตัดเชียงสั้นลูกพี่
แม่งเบอร์19นั่นน่ะ
บ่กล้าจับบ่มีคิม มันฮ้อน
ฮ้อนบ่
เบอร์ใดอ๋อเจ้าก็จับได้
มันฮ้อน
เอามาวางไว้ยางก็สิระเบิดบึ้มซะเลย
โอ้ยยางดอกบักหนาเนาะ ย่านหยังอีพ่อ
เอาไอ้สันจะมีบล็อกมีหยังบ่
บ่มีแล้ว
ก็น่าจะรู้จานเนาะ
เสียหมดแล้วกุญแจเครื่องมือเสียหมดแล้ว
รถน้ำเขาไปสูบไทยเลยนะ
สูบไฟนี่เด้ไฟน้ำร้น
บอกเพิ่นแม่เพิ่นน้ำหาบ่เห็นด้วยตะลุไปเลยเด้อน่ะ
ผู้ใดเอาไป
จานลงจานลงเขามาดูน้ำเฮ็ดได้แล้ว
ผู้ใดเอาไป
กินไปพูดอาจารย์ไปไกลอยู่
อาจารย์ไฟน้ำร้นเนี่ย
ไปไหนตรงไปเลย
ไฟน้ำร้นอาจารย์ไปขี่ลงหมอไปเนี่ยไปพ่อสารเนี่ยเลี้ยวไส้ตรงอย่างเดียวเลย
โอ้กล่อง
ใบเทอร์โบหรือใบโพล่าเนี่ย
แบกเขาเพิ่นกินก็ตายห่าแล้ววิ่งมันไม่เขา
ว้ายสองใบพัดพุ่นละลูกพี่ใบพัดสองสั้นพุ่นละ
เห็นบ่เอ้า
ทั้งเพีย
ไปบ้านไปคนเบิ่งตั้ง
อันนี้ใบพัดสองสั้นบ่
สั้นเดียว
สั้นเนาะ
เนาะ
จัดเลย
เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงหอน
เป็นหยังเสียงฮอนหุ่งหุ่ง
เอามาหอยไทยดิ เอามาหอยไทยดิเบิ่งท่านผู้ชมนี่กองเชียร์กองเชียร์
ได้เถอะ
ได้15เที่ยวความร้อนรถขึ้นเนาะได้ไปเป่าหมอน้ำวงเวียนเนี่ยวงเวียน
ของผมเมื่อคืนไหมตะกี้มันบ่เห็นมันขึ้นมันไม่ได้บืนหนักทั่วมื้อนี้ดิวะ
ชีฟุ้น
ผมไปเป่ามาแล้ว
หมอน้ำเบิดเลย
เป่ามาแล้ว
ไปเป่าว่าว
หมอน้ำเจ็บแตกเนาะเหล็กไปคัดเนาะแม่งว่ะใบพัดแตกน้อยเดียว
ความร้อนขึ้น120เกือบ120อ่ะเพราะว่าบกปื้มว่าปกติความร้อนมันขึ้นปกติเลยอะมันสิขึ้นฮอดแค่ขีดร้อย
อันอยู่ดีใบพัดเหล็กแห้งแตกนะหมอน้ำมุนอีเล่แหละ
หมุนปกติแต่ว่ามือ
พอกันไอ้พอกัน
พอกัน